ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนอเอาละยังไงเมื่องานนี้สปัลเล็ตติเปิดเผยวลาโฮวิชอยากจะอยู่ยูเวนตุสต่อไปนะ เมื่องานนี้บรูซาโน สปัลเล็ตติเทรนเนอร์คนใหม่ของยูเวนตุสตอบประเด็นอนาคตของดูซานวลาโฮวิชที่จะหมดสัญญาจบซีซั่นนี้และการได้มาร่วมงานกับศูนย์หน้าชาวเซอร์เบียโดยวลาโฮวิชเองปัจจุบันอยู่ในสัญญาปีสุดท้ายกับยูเวนตุสที่รับค่าเหนื่อยมหาศาลอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านยูโรต่อปี สูงที่สุดในเซเรียอาดังนั้นเบียงโคเดรี่เองจึงต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่มีการปรับลดค่าจ้างลงมามากเลยนะทำให้การเจรจาเป็นเรื่องที่ยากที่จะบรรลุข้อตกลงได้ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าวลาโฮวิชนั้นอาจถูกขายในช่วงตลาดเดือนมกราคมเพื่อที่ยูเวนตุสเองนั้นจะได้ค่าตัวกลับขึ้นมาบ้างและเป็นการบรรเทาความเจ็บปวดอย่างไรก็ตามเรื่องอนาคตยังคงไม่สามารถคาดเดาได้โดยก่อนหน้านี้ศูนย์หน้าทีมชาติเซอร์เบียเองก็เปรยบอกเลยนะว่ามีความเป็นไปได้หมดนะครับทั้งอยู่ในตูรินต่อไปหรือว่าย้ายไปในปีทีมจากปี สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้โดยภายหลังจากที่รับตำแหน่งเทรนเนอร์คนใหม่ได้ไม่นานสปัลเล็ตติจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกตั้งคำถามถึงวลาโฮวิชในครั้งนี้โดยดูซานเองคุ้นเคยกับแรงกดดันของการสวมเสื้อที่สำคัญตัวนี้ผมเคยได้คุยกับเขาหลายครั้งระหว่างฝึกซ้อมเขาจะดีใจมากถ้าได้อยู่ที่นี่ต่อไปเขาไม่ได้กังวลเรื่องของสัญญาของเขาเลยเขาแค่ต้องการเล่นฟุตบอลเท่านั้นสปัลเล็ตติก็ได้กล่าวทั้งนี้วลาโฮวิชเองนั้นมีสัญญาที่ดีในการร่วมงานกับสปัลเล็ตติเพราะว่าได้รับโอกาสในการลงตัวจริงตั้งแต่เกมแรกที่คุมทัพและเป็นการยืนหน้าศูนย์หน้าคู่กับทางด้านของโรอิชโอเปนตาในระบบการเล่น สี่ สาม หนึ่ง สอง และก็อยู่ในสนาม แปดสิบห้า นาทีในครั้งนี้เลยทีเดียวนะก็เป็นว่างานนี้เรียกว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยแต่ว่าดูแล้วเนี่ยดูซานวลาโฮวิชนั้นยังคงมีใจที่จะอยู่กับทีมเก่าต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้นับถอยหลังค็อบบี้เมนูจ่อที่จะลาแมนยูตลาดนักเตะรอบสองคาดปลายทางที่นักเตะจะย้ายไปในครั้งนี้ซึ่งงานนี้เรามานับถอยหลังกันสักหน่อยนะฮะอนาคตของค็อบบี้เมนูจ่อที่จะเตรียมลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลาดนักเตะรอบสองคาดปลายทางที่นักเตะจะย้ายไปร่วมทัพในครั้งนี้โดยนับถอยหลังจากที่ค็อบบี้เมนูกองกลางชาวอังกฤษของทัพปีศาจแดงแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของบรูเบนอาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสจ่อจะลาทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมปีหน้าหรือว่าตลาดนักเตะรอบสองคาดปลายทางที่นักเตะจะย้ายไปร่วมทัพโดยต้องย้อนกลับไปช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค็อบบี้เมนูนั้นแทบจะไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเลยช่วงหลังมานี้จากบรูเบนอาโมริมที่ใช้บรูโน่ เฟอร์นันเดสและก็กาซิเมโร่ ยืนพื้นขึ้นมากกว่า ซึ่งทางค็อบบี้เมนูต้องแย่งตำแหน่งกับเขารายแรกเป็นหลัก จนทำให้ตัวเขาต้องกลายมาเป็นสำรอง อดทนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นทำให้ค็อบบี้เมนูนั้นมีกระแสข่าวลือเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดนั้นอาซูรานาโปลีที่ให้ความสนใจนักเตะมานานพอสมควร พยายามจะเดินหน้าในการยกระดับเพื่อที่ต้องการจะคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีมในครั้งนี้ให้จงได้ โดยพร้อมคว้าตัวทั้งในรูปแบบสัญญายืมตัว หรือว่าการคว้าตัวในรูปแบบการซื้อขาดด้วยก็ตามที ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้บรูโน่ยืนหนึ่ง เปิดสิบแข้งสร้างโอกาสมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะ เมื่องานนี้ออฟต้าเปิดเผยสถิติฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สิบ นัดแรกนะฮะ บรูโน่ เฟอร์นันเดส กัปตันทีมแมนยูได้สร้างโอกาสมากที่สุดจำนวน ยี่สิบแปด ครั้ง ด้านโคดี้กักโป ฟิลโฟเดน ไรอัน เอเบโบ และก็โมซาร่าติดท็อป สิบ กันครบ โดยบรูโน่ เฟอร์นันเดส กัปตันทีมแมนยูนั้นรั้งเบอร์หนึ่งในการสร้างโอกาสในครั้งนี้มากที่สุดในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สิบ นัดแรกของซีซั่น ขณะที่โคดี้กักโป มิดฟิลด์ฟิลโฟเดน ไบรอัน เอเบโม และก็โมเมดซาร่าติดท็อป สิบ นะ โดยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ผ่านไปแล้วมากถึง สิบ นัดด้วยกัน โดยที่อาร์เซนอลนะฮะนำเป็นจ่าฝูงมีทั้งสิ้น ยี่สิบห้า แต้ม ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งอันดับสอง สิบเก้า แต้ม ตามมาด้วยลิเวอร์พูล สิบแปด แต้ม โดยขณะที่ออฟต้ารวบรวมสถิติเกมจาก สิบ เกมแรกของซีซั่นออกมา มองว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดส กองกลางกัปตันทีมแมนยู เป็นนักเตะที่สร้างโอกาสในครั้งนี้ได้มากที่สุดถึง ยี่สิบแปด ครั้ง ส่วนด้านแจ็คกิริช กองกลางตัวยืมเอเวอร์ตัน และก็โคดี้กักโป ปีกของฝั่งลิเวอร์พูลนั้นรั้งอันดับที่สอง ร่วมกันที่จำนวน ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ขณะที่ไบรอัน เอเบโม และก็โมเมดซาร่า ติดอยู่ใน สิบ อันดับแรกในครั้งนี้ด้วย โดย สิบ นักเตะจอมสร้างโอกาสในเกมพรีเมียร์ลีก สิบ นัดแรกนั้น จะมีดังต่อไปนี้ คนแรกก็จะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส จากแมนยู ยี่สิบแปด ครั้ง ต่อมาจะเป็นแจ็คกิริชจากเอเวอร์ตัน ยี่สิบเอ็ด ครั้ง โคดี้กักโปจากลิเวอร์พูล ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ฟิลโฟเดนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบ ครั้ง เชเรมี่โดกูจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบ ครั้ง ไบรอัน เอเบโมจากแมนยู สิบเก้า ครั้ง โมซาร่าจากลิเวอร์พูล สิบแปด ครั้ง ชอนรองสตาฟจากทางด้านของอาบริด สิบแปด ครั้ง อเล็กซ์ อีโวบีจากฟูแล่ม สิบแปด ครั้ง และก็ดิแคนไรท์จากอาร์เซนอล สิบเจ็ด ครั้งในขณะนี้ ก็ถือว่างานนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสของเราไม่ธรรมดาจริงๆครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อ่านยังไงเดวิดเบ็คแฮมตำนานแข้งแมนยูรับตำแหน่งเป็นท่านเซอร์อย่างเป็นทางการนะ เมื่องานนี้เรียกว่าแฟนๆยิ้มปั้นเลยนะฮะ เมื่อเดวิดเบ็คแฮมอดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์อัศวิน หรือว่าไนท์ฮูด จากทางด้านของ พระเจ้าชาร์ลที่สามณพระราชวังวินเซอร์ในพิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเพื่อเป็นเกียรติแก่ผลงานของเขาที่มีต่อวงการฟุตบอลและก็สังคมอังกฤษโดยอดีตแข้งวัย ห้าสิบ ปีรายนี้ซึ่งก็มีรายชื่ออยู่ในบัญชีประกาศเกียรติคุณ วันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีชาร์ลเมื่อต้นปีที่ผ่านมากล่าวถึงความภาคภูมิใจครั้งนี้บอกว่าผมภูมิใจมากครับทุกคนเองก็รู้ดีนะว่าผมรักชาติแค่ไหนผมรักประเทศของผมจริงๆผมพูดเสมอว่าพระราชวงศ์มีความสำคัญกับครอบครัวของผม มากแค่ไหนผมโชคดีที่ได้เดินทางไปทั่วโลกและก็ไม่ว่าผมจะไปที่ไหนผู้คนก็มักจะพูดถึงสถาบันกษัตริย์ของเรานั่นทำให้ผมรู้สึกภูมิใจเสมออดีตกองกลางของทางด้านของฝั่งแมนยูและก็เรอัลมาดริดนั้นลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบห้า นัดและสวมปลอกแขนกัปตันทีมสิงโตคำรามเป็นเวลา หก ปีระหว่างช่วงปี สองพัน ถึง สองพันหก เขาคนนี้ได้ลงเล่นในฟุตบอลโลกถึง สาม สมัยและก็ศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปอีก สอง ครั้งโดยเบคแฮมเติบโตจากศูนย์ฝึกเยาวชนของแมนยูเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง และก็ลงเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่เป็นเวลา สิบเอ็ด ปีก่อนย้ายไปที่เรอัลมาดริดในปี สองพันสาม ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เขาค้าแข้งในสเปน สี่ ปี จากนั้นก็ย้ายไปเล่นให้กับ แอล เอ Galaxy ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา พร้อมกับถูกยืมตัวไปที่ เอ ซี มิลาน สอง ครั้ง ก่อนจะเปิดฉากอาชีพนักเตะกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงปี สองพันสิบสาม อย่างไรก็ตามอิทธิพลของเบคแฮมนั้นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในสนามฟุตบอลเท่านั้น เขาเกิดในย่านอีสต์ลอนดอนและก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้กรุงลอนดอนได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเกมปี สองพันสิบสอง นอกจากนี้ยังทำงานร่วมกับองค์กร ยูนิเซฟมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้า และก็ปี สองพันสิบห้า ซึ่งยูนิเซฟได้ตั้งกองทุน Seven Fund เพื่อเป็นเกียรติแก่การร่วมมือของเขาที่ดำเนินการมานานกว่า สิบ ปี โดยในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมเขาคนนี้ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตของ Knight Foundation ของสมเด็จพระราชาธิบดีชาร์ลเพื่อสนับสนุนโครงการด้านการศึกษาและก็ส่งเสริมให้เยาวชนมีความเข้าใจในธรรมชาติมากขึ้นโดยปัจจุบันนั้นเบคแฮมเนี่ยเป็นเจ้าของร่วมของสโมสรอัลซอฟอร์ดซิตี้ทีมระดับลีกทูอังกฤษร่วมกับเพื่อนร่วมทีมเก่าอย่างแกรี่เนวิลและจะเป็นเจ้าของร่วมของสโมสรอินเตอร์มิลานในไมอามี่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในครั้งนี้กันอีกด้วยนะก็เป็นว่างานนี้ชื่อว่าท่านเซอร์เบคแฮมก็แล้วกันนะครับเรียกชื่อนี้เหมาะดีเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูเสียดายไหมเมื่อทางด้านของฝั่งอัลบาโร กาเดลัสระเบิดฟอร์มสุดจัดกับทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดนะโดยงานนี้จากแข้งที่ไม่ถูกเลือกสู่ดาวเด่นแห่งซานติอาโกเบร์นาเบลเส้นทางของอัลบาโร กาเรลัสกำลังเป็นเรื่องราวสุดน่าเหลือเชื่อในลาลิก้าหลังเจ้าตัวนั้นซัดประตูแรกให้กับทางด้านของเรอัลมาดริดได้อย่างงดงามในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านชนะบาเลนเซียไป สี่ต่อศูนย์ เมื่อคืนวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยฟูลแบ็กในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เคยอยู่ในระบบเยาวชนนะฮะของมาดริดมาก่อน ก่อนจะถูกทางด้านของฝั่งแมนยูนะผมคว้าตัวไปในช่วงปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัวเพียงแค่ สอง ล้านยูโร แต่ว่ากลับไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามชุดใหญ่จากทางด้านของฝั่งเอริกเทนฮาก โดยการรายงานข่าวจากอังกฤษระบุว่าโค้ชชาวดัชมองว่ากาเรลัสนั้นไม่เร็วพอสำหรับเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ